freeware รีวิววันนี้เรานำเสนอโปรแกรมที่มีชื่อว่า Geek Uninstaller นะครับ G E E K Geek ที่แปลว่า ผู้ ผู้มีความชำนาญอะไรสูงนั่นแหละอะไรประมาณสักอย่างอะไรนะครับ ก็โปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้สำหรับ อ่า remove โปรแกรมออกจากเครื่องแบบ ที่เรียกว่าถอนรากถอนโคนกันเลยทีเดียวก็คือ เอาออกหมดเลยนะครับ ทุกส่วนของโปรแกรมนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวโปรแกรมไฟล์โปรแกรมรวมไปถึง Registry ที่ติดตั้งอยู่ใน Windows ก็จะเอาออกหมด นะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยการ remove โปรแกรมออกจาก Windows เนี่ยถ้าเราใช้ คำสั่ง uninstall ธรรมดาของ Windows เนี่ยนะครับ มันก็จะเหลือไอ้พวกไฟล์ Registry เหล่านี้ไว้ ซึ่ง บางทีมันก็อาจจะเป็นผลไม่ดีก็คืออาจจะเป็นไฟล์ขยะนะครับ ซึ่งทำให้ เครื่องนี่ทำงานช้าหรือว่า มีผลอื่นๆอีกมากมายเลยการหลงเหลือไฟล์พวกนี้ไว้นะครับ ก็โปรแกรมนี้จะช่วยถอดถอนออกไปทั้งหมดเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสักโปรแกรมหนึ่งนะครับไอ้ที่ขึ้นคาดเหลืองๆนี่ก็คือ เป็นโปรแกรมที่เรียกได้ว่า ที่ติดตั้งใหม่นะครับ ก็จะมีแถบคาดเหลืองๆขึ้นอย่างนี้ อืมนะครับ พอเรา remove โปรแกรมอะไรก็ตามที่มันมี ไฟล์ System อยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่มีไฟล์ System ติดตั้งอยู่ในเครื่องด้วยเนี่ย มันก็จะแจ้งว่าเออมีไฟล์ System พวกนี้อยู่ด้วยนะนะครับ เราก็สามารถที่จะสั่งให้ อ่า Geek Uninstaller เนี่ยเอามันออกได้นะครับ ก็พอมันแสดงขึ้นมาปุ๊บคุณก็กด Finish นะครับ กด Finish ปุ๊บโปรแกรมก็จะทำการลบ ไอ้ไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมนั้นๆออกไปจากเครื่องทั้งหมดนะครับ ก็ทำให้เครื่องของเราเนี่ยสะอาดเหมือนกับว่าไม่เคยติดตั้งโปรแกรมนั้นๆอยู่ในเครื่องเลย นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่จะช่วย ทำให้เครื่องของคุณเนี่ยสะอาดหมดจดนะครับ Remove ช่วย Remove โปรแกรมออกจากเครื่องแบบสะอาดหมดจดเลยทีเดียวนะครับ ก็ นับว่าเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่โอเคดีพอสมควรนะครับสำหรับใช้ในการ Remove โปรแกรมต่างๆนะครับ โปรแกรมที่ ไม่มีตัว uninstaller ติดมาก็สามารถที่จะติด ลบออกได้นะครับ อย่างพวกโปรแกรมอย่างของ Norton บางตัวอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่มี uninstaller มาก็ใช้โปรแกรมนี้ ช่วยในการเอาออกได้เช่นกัน หรือว่าคุณ download freeware มาแล้วก็มันมีโปรแกรมแถมมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้ ตัวนี้ในการ ช่วยเอาออกได้เช่นกัน นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ดีนะครับ ก็ โอเคครับนะครับสำหรับ โปรแกรมนี้นะครับคร่าวๆนะครับ Geek Uninstaller นะครับ เราแนะนำให้ใช้งาน นะครับ ใช้ง่ายใช้ดี แถมฟรีนะฮะนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ